อาบน้ำเสร็จแล้วครับ แต่ทำไมทาแป้งไม่ค่อยทั่วถึงกันเลยนะครับ อ้าวก่อนเขานอนคืนนี้ ขาดบ่ได้ก็คือเบิ่งจ้าบจ้าบจ้าบคือเก่านี่ล่ะ เนต้าจ๋า เนต้าจ๋าโอ้ยบังเพิ่นบังเพิ่น พุ่นย่างออกไป ข้างในนี่ของเล่นเต็มเอเลยครับ หยาไว้ครับ
ให้ลูกพี่เป็นคนเก็บ
ให้พี่เลี้ยง นี้พี่เลี้ยงก็กำลัง ตั้งใจ ทำการบ้านนะครับ นี่คุณครูถึงจะปิด โรงเรียนก็ให้การบ้านมา หลายข้อเลยทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งอังกฤษทั้งภาษาไทยทั้งคณิตศาสตร์ นะครับ อ๋อ โจมหัวไหวปันผู้เช้า เพียนี่ของแท้ของแท้ ของแท้มีอะไรเปล่า โอ้ดูดอีกละบาทนี่ หิวบ่น้อ ไปใช้ล่ะ ไปใช้ครับ ไปใช้น้อ อ้าว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับมือละนิดมือละหน่อย พ่อได้ฝันดีอ้าวลม เอาเก็บมาให้พ่อหน่อยเร็ว เก็บมาให้พ่อหน่อยครับ โอ้นางยาวเลยบัดนี้บ่มาเลยบัดนี้ ความสุขของเนต้าครับ อ้าวหมอบลงไปวันนี้อ้าว
น่ารักไหม
อ้าวเก็บภาพไว้เก็บภาพไว้ให้ โอ้ชุดใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวติดตามนะครับตอนนี้คุณแม่ เอามาโชว์เป็นมามาโชว์ให้เบิ้งแน่ ลงกล่องแน่จักหน่อย อ่าเบิ้งแวบๆแวบๆ อ่าเพื่อที่จะเอาไว้ ให้ได้ใส่ เร็วๆนี้ชุดสวยๆจาก คุณแม่นะครับ เอาชุดนี้มาก่อน นี่ให้เห็นแวบๆเฉยๆครับแวบๆอีหลีครับ แวบๆพี่น้องแวบๆครับอ่า จ้า ชุดนี้สีชมพูเข้มๆจักหน่อยอ้าว แวบๆแวบๆโอ้มีชายกระโปรงด้วยอ้าวผู้ใดสิได้ใส่ชุดนะผู้นี้ล่ะค่ะ ผู้ชุดสวยเนี่ยละจ้า ราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฝันดีทุกคนดูแลสุขภาพด้วย